สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแล้วค่ะ มาแล้วปีสโนว์ปีแรกนะคะ มาเร็วไหมมาเร็ว มาเร็วกว่าที่คิดใช่ไหมคะ อันนี้หน้าบ้านนะคะ นี่หน้าบ้านเลย เอ้ย ทำไมมันหนาวจังเมื่อคืนนี้ถึงว่ามันหนาวมากๆเลย เพื่อนๆเห็นไหมคะ อันนี้สวนข้างบ้านของเจ๊ไก่นะคะ เห็นไหม มาเร็วมากปีนี้นะคะสโนว์ นี่ยังตกไม่เยอะนะคะเพื่อนๆจ๋า ไว้ ตกน้ำตกน้ำ อุ้ย ไอ อันนี้ก็คือบ้านเจ๊ไก่เองนะคะเพื่อนๆ นี่เลยรถน้ำแข็งค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆเห็นรถน้ำแข็งไหม <laughs> ปีนี้ไม่ยังไม่เยอะค่ะ เพิ่งตกครั้งแรกนะคะเพื่อนๆ ก็ราวๆก็จะขนาดนี้นะคะ ฮัลโหล ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เริ่มละลายแล้วค่ะ เพราะว่าลมแรง
Me, I'm not dressed properly.
อู้ ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไว้ ลื่นลื่นลื่น อืม